ถ้าระเบิดตกใส่บ้านเราประกันจะจ่ายไหม หลายคนเริ่มตั้งคำถามนี้อย่างจริงจัง เพราะเกิดเหตุการณ์ยิงปะทะชายแดนไทยกัมพูชา และมีลูกระเบิดตกใส่พลเรือนของไทย วันนี้เราได้คำตอบอย่างชัดเจนคปภ.ค่ะ
จาก
คปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัย ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่สงคราม แต่เป็นเหตุปะทะของกองกำลัง เพราะฉะนั้นบริษัทประกันภัยไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธการจ่ายสินไหม โดยอ้างข้อยกเว้นของเรื่องสงครามนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าคุณมีประกันชีวิตหรือประกันทรัพย์สินก็ให้ความคุ้มครองตามปกติ บริษัทต้องจ่ายชดเชยตามสิทธิ์ของคุณ ประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าประกันภัยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
มาก
แม้แต่เหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นได้ และการมีประกันก็ช่วยคุณได้จริงในวันที่คุณเดือดร้อน ถ้าคุณอยากรู้ว่ากรมธรรม์ที่มีอยู่คุ้มครองแบบไหน อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้รู้หรือถามเราก็ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากรับข่าวสารข้อมูลดีๆเกี่ยวกับประกันการวางแผนการเงินกดติดตามไว้ได้เลย เพราะหญิงจะอัปเดตข่าวสาร วิเคราะห์เรื่องประกันอย่างมืออาชีพจากประสบการณ์จริง ให้คุณเข้าใจง่าย ใช้สิทธิ์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ